ท่านผู้โดยสารบริเวณชานชาลาที่1โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่ขบวนรถชานเมือง 355 กรุงเทพสุพรรณบุรีทำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่1ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมก่อนลงจากรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระนำลงให้ถูกต้องครบถ้วน ขบวนรถชานเมือง 355 กรุงเทพสุพรรณบุรีออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารใต้อยู่รถพระราชวังสนามชัยสถานีโพธิ์มะเดื่อสถานีคลองบางตาลสถานีชุมทางหนองปลาดุกเป็นสถานีต่อไปครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ขบวนรถกลับกรุงเทพนะครับยังเหลือ1ขบวนนะครับราคา340 บาทเวลา 18:40 น.ครับ หลังจากนั้นจะเป็นพรุ่งนี้เช้า 6 นาฬิกาครับ 6 โมงเช้าครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ขบวนรถเข้ากรุงเทพเที่ยวสุดท้ายประจำวันนี้นะครับจะมาถึงสถานีนครปฐมเวลา 18:40 น.ราคาค่าตั๋วโดยสารเข้ากรุงเทพรถนั่งปรับอากาศ340 บาทครับหลังจากนั้นจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ 6 โมงเช้าครับขอบคุณครับ